เสียงเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เป็น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสนุกมากเลยนะครับ
อยู่ข้างนอกเป็นอย่างนี้ไหมฮะ จริงเหรอฮะ
เมื่อเมื่อกี้คือคนละร่างเลยนะ ตอน
ผม
จริง
อยู่ข้างนอก
ผมพอดีว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งครับ
เหรอฮะ โอ้โห
เอาเราไม่มีต่อครับ
อ่ะมีต่อไหมฮะ
ครับก็เรื่องเรื่องเรื่องของผมเนี่ยจะชื่อเรื่องว่า Right Time Right You นะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าเป็นสไตล์แบบเหมือนเป็น
ครับ
rom-com แบบแนวบ้านๆหน่อยครับ
อืม
เป็นเด็กไทยบ้านอะไรเงี้ย
อืมแล้วตรงกับตรงเราไหมหรือว่าไม่เลย
ก็ ก็ก็ครับ
ครับ
ผมก็บ้านๆแล้วก็เหมือนประมาณว่าตัวละครพัดพัดแบบเหมือนเขาเจ็บปวดเรื่องความรักมาอะไรเงี้ยครับโดนคนรักทำร้ายแล้วเขาก็เลยมาอยู่บ้านผมอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ก็เหมือนเรามารักษาแผลใจที่บ้านพี่สาวเขาอะครับ จนมาได้เจอกับน้องชายที่น่ารัก
ครับ
แต่ถ้าเอาอายุจริงๆอะผมเป็นน้องเขานะ ก็มันก็จะมีความ
อ๋อเขาเตรียมเขาเตรียมโทนเสียงกันมาใช่ปะโอเคจะเชิญต่อ
ใช่ครับใช่เสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับธรรมชาติ
มัน
ผมว่าอันนี้น่าเล่น comedy นะได้ได้ได้แล้วแล้วต่อพี่ไม่ขัดแล้วพี่ขัดแล้วต่อแล้วไงต่อพอมาอยู่เอ่ออยู่บ้านกับเขาแล้วไงต่อฮะ
มันก็ก็เหมือนคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่อะครับไรทำไรอยู่ครับผม
นี่
ใช่ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้างครับ
ทำงานด้วยกันเหรอครับอืมเราเจอกันวันแรกวันที่เราไปลองชุดสูทนะครับ คือวันแรกกับผมไปก่อน แล้วผมเห็นมีคนคนหนึ่งอ่ะมามาเกาะกระจกกรี๊ดผมอยู่ ซึ่งก็คือพี่เขา
โอ้กรี๊ดเลยเหรอ
กรี๊ดพี่
กรี๊ดเลยเหรอ
กรี๊ดครับ
ใช่ครับเขาเขาลองเสื้อแล้วเขาไม่ยอมใส่แบบด้านล่างเลยครับก็เลยกรีดครับ
อ๋อ เออเออเริ่มได้แล้วใช่ไหมเราก็เลยไปกรี๊ดเขาอย่างนี้
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะความจริงความจริงคือคือมิ้วมาลองชุดผมก็มาลองชุดแล้วก็แบบไม่ไม่ผมไม่รู้อะไรเลยผมก็มาลองแล้วผมก็กลับเลยครับ
อืมยังไงต่อดีอะอ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเคมีอะไรอยากจะฝากให้แฟนๆดูไหมฮะ
ก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่อง
โอเค
Right Time Right You ในหัวใจแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ
อ่า
เรื่องนี้มิกกับพี่ท็อปแล้วก็พี่ๆทุกคนมากๆครับ ก็อยากให้
ครับผม
ชีตา
เรื่องนี้เป็นยังไงฮะเราจะหิวข้าวไหมถ้าเราดูเรื่องนี้
ก็อาจจะมีน้ำลายสอกันบ้าง
มือดึก
ใช่ไหมฮะเพราะฟินหรือเพราะหิวครับ
ทั้งคู่แล้วกัน
นี่อ่ะเล่าแบบที่มาที่ไปเป็นไงบ้างเรื่องนี้เนื้อเรื่องอะไรยังไงเดี๋ยวเชิญ
ท่านท่านนี้เลยครับ
โอเคครับ คือเรื่องของพวกเราเนี่ยเสิร์ฟรัก Lucky Love ใช่ไหมครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอาหารอาหาร คือเริ่มเรื่องเนี่ยผมอะมีนชื่อมีนครับแบบว่าเป็นนักศึกษาคนหนึ่งครับผมแล้วก็เขาแบบอกหักมาครับ ก็เลยไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่เป็นร้านของรุ่นพี่ครับ แล้วก็เจอกับเชฟคนนี้ที่เขาเป็นเชฟใหม่ที่ร้านครับ ก็ ไปไปมาๆก็ติดใจรสชาติ
ติดใจอาหารหรือติดใจเชฟครับ
ติดใจรสชาติเขาครับ
อ่า เชฟครับมีอะไรจะพูดหน่อยไหมฮะ
เบอร์นั้นเลยเหรอ
มีอะไรพูดไหมครับ
มีอะไรพูดไหมครับเชฟครับ
อ๋อใช่ครับก็ในเรื่องรับบทเป็นเจ๋งนะครับเป็นเชฟครับในเรื่องเสิร์ฟรัก Lucky Love นะครับเล่นคู่กับชิต้าครับผมก็
เราต้องไปเรียนทำอาหารไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยผมช่วยเราต้องไปทำอาหารนะเราเป็นเชฟนะมีไหมมีซีนทำอาหงอาหาร
ครับ เอ่อก็มีแบบที่มีผู้ใหญ่เขาแนะนำร้านมาครับก็คือพี่โออนุชิตครับใช่ครับที่เป็นผู้กำกับของเรื่องเรานะครับ
อืม ครับ
ใช่ครับ
ก็เหมือนว่าให้ไปทำ research เกี่ยวกับร้านร้านหนึ่งมาเพราะว่า เชฟร้านนี้เนี่ยเขามีความเป็นกิมมิคเป็นของตัวเองครับซึ่งเราก็เหมือนแบบให้เราไปเรียนรู้รสชาติอาหารของเขาแล้วก็ตัว character ของ เชฟด้วยครับใช่ครับ ก็ได้การบ้านมาการเป็นทำการทำ เมนูอันหนึ่งก็คือทุกคนก็ลองมาดูกันนะครับว่าคืออะไรนะครับ
โอเค
ซึ่งผมทำมาครั้งแรกก็อร่อยเลยครับไม่รู้ทำไม
โอ้ความสามารถพิเศษอ่า
จริงจริง
ไม่จริงครับไม่จริง
เอาไม่ดีเหรออ่าเดี๋ยวฝากหน่อยใครก็ได้กันเดี๋ยวฝากฝากแฟนๆชมเรื่องนี้กันหน่อย
ก็ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องเราด้วยนะครับครับก็ชื่อเรื่องว่า
เสิร์ฟรัก Lucky Love นะครับรับรองว่า
Lucky Love นะครับ
ฟินทั้งคู่และอาหารแน่นอนครับผมขอบคุณครับ
นี่โอเคครับผม เรื่องต่อไปโอ้โหเรื่องนี้น่าดูมากเลยอ่ะผมเป็นยังไงบ้างลูก เนื้อเรื่องสักนิดนึงน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอาเลย
เอาเลยครับผม <laughs> เชิญเชิญเลยครับเชิญได้เลยครับ
ก็ขอขอแนะนำตัวก่อน
ครับผม
น็อตนะครับชาชพลปนุษพงศ์ครับรับบทเป็นพีมครับ
ครับก็ผมริวภัสกรนิยติวัฒนชัยครับรับบทเป็น พลครับผม
อ่าเป็นไงบ้างฮะเรื่องของเราความยากง่ายเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืม ความความยากของเรื่องนี้นะครับเหมือนว่า เราต้องทำงานด้วยแบบว่า เหมือนเจอน้องครั้งแรกแล้วก็ ในการทำความเข้าใจบทในบทมันจะมีความลึกซึ้งของมันว่าเออที่จริงตัวละครแต่ละตัวจะมีความ ความเป็นตัวเองอาจจะต้องมีด้านที่ให้คนอื่นเห็นกับด้านที่ตัวเองเห็น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องทำการบ้านเยอะนิดนึง
อื
ใช่
มแล้วสำหรับเนื้อเรื่องยังไงเล่าสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะอ่าสักนิดหนึ่ง
ก็เนื้อเรื่องมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นความรักแบบหลอกๆกัน
อ๋อ
เป็นความรักแบบหลอกๆแล้วทีนี้ก็ เราปลอมเข้าหากันใช่ไหมครับ
อืม
จนแบบว่ามันกลายเป็น
ความจริงใช่ไหมอ๋อ
ความความผูกพัน กลายเป็นมิตรภาพของกันและกันขึ้นมา
อืมโอเคครับและการทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างฮะดีไหมฮะ
ก็ทำงานกับพี่ริวก็สนุกมากเลย อยู่ในกอง แกกินเก่ง
อ๋อ
เขาเผากันซะแล้วไง
เผาเผาใช่ไหมแล้วเราล่ะครับทำงานกับน้องเป็นไงบ้างครับ
น้องเนาะเป็นคนที่ energy เยอะครับแต่เมื่อ energy หมดแล้วก็จะเป็นคนแบบ หลับแบบแอบงีบแอบหลับใช่
งีบอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายเล่นอย่างนี้ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวหลังนี้แบบไปดูใน story ผมนะ
อันนี้เหรอทุกคนทำไหมพี่พี่ก็ทำบ่อยเหมือนกัน <laughs> อ่าโอเคสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยครับผมเรื่องนี้ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับอ่า Fake Love นะครับ รักหลอกเลยหลอกรักนะครับ จะ on air ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ครับผม แล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI ครับ
โอเคครับผมเสียงปรบมือให้น้องหน่อยนะนี่เรื่องต่อไปเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะ